จ้ะ อันนี้มาเบิ่งส่วนผสมกันเลย นี่ก็คือปลาทู ปลาทูสด เอามาทอด ปลาทูก็ได้ ปลาซาบะก็ได้ แล้วแต่คนมักเนาะ บาดที่นี่ก็เป็นบักพริก พริกแดงสด พริกแดงจินดา แล้วก็อันพริกเขียว หอมแดง แล้วก็กระเทียม ใช่ว่ากระเทียมอยู่ไส อ๋อ นี่กระเทียมอยู่นี่ นี่กระเทียมคั่วแล้ว คั่วพอส่ำหนึ่ง คั่วใส่กับตะไคร้ เนี่ยตะไคร้ กระเทียม ข่าเนาะ นี่สิตำรวมกัน มา ข้อยสิตำข่า ตำตัวที่มันมีความแข็งน่ะก่อน ครกมันน้อย ข้อยสิตำเทื่อละอย่างแล้วก็ตักออก เดี๋ยวจั่งค่อยมาตำรวมทีหลังเนาะ พอเฮาตักอันนี้ออกแล้ว บัดนี้มาตำตัวนี้ พริกแดงที่เฮาได้คั่วไว้ พริก กระเทียม หอมแดง คั่วไว้ซะหอมเลย คั่วใส่เกลือพี่น้อง มันจะได้บ่ต้องฉุนมาก ใส่น้ำมันจักหน่อย จั่งสิหอม ตำบัดนี้ นี่เห็นบ่ ตำคือเก่าพี่น้อง ตำแหลกส่ำหนึ่ง พอบ่ให้มันเป็นหน่วยบักพริกโคโลเคเลนะ เนื่องที่เฮาเฮ็ดหลายพี่น้อง เฮาก็ต้องตำเทื่อละอย่าง เดี๋ยวค่อยเอามาตำคลุกใส่กัน ครกน่าสิบ่พอ ข้อยว่าน่าสิตำได้สองครกอะ ตำทุกอย่าง ส่วนผสมทุกอย่าง เสร็จแล้วเฮาก็สิเอาไปคลุกๆ ใส่หม้อ คลุกใส่หม้ออันใหญ่ๆ ให้มันส่วนผสมมันเข้าทั่วถึงกัน แล้วเฮาก็แบ่งออกตำใส่ครกสองเทื่อพี่น้อง ขออนุญาตตำก่อนแป๊บ มาเลย บัดนี้ตำเห็ด ในเนื่องที่ว่ามันหลาย ในเนื่องเพิ่นว่า มันหลาย เฮาก็แบ่งตำเทื่อละหน่อยแล้วกันเนาะ ข้อยว่าสิตำเทื่อละสอง เอ้ย แบ่งตำสองเทื่อก็คือสิบ่ได้ดอก มันหลายแฮง เบิ่งติล่ะ ข้อยว่าสี่เทื่อวะพี่น้อง <laughs> สี่เทื่อแท้ๆ เลย อันนี้ก็ตำพอให้เพิ่นเละเข้ากันจักหน่อยนะ บ่ได้ตำจนมุ่นแหลกอีหยังบ่ค่ะ มันหลายแฮงเนาะเห็ด ข่อยบ่มีหม้อใหญ่ ข่อยมีแต่ถังนี่ ข่อยก็เลยใส่ถังเนาะ ก็สิเอาทุกอย่างที่เฮาตำไว้น่ะ รวม เทรวมลงมาในนี่ เบิ่งเด้อพี่น้องว่าข่อยสิเฮ็ดจั่งใด มันจะเป็นป่นเห็ดจั่งใดคันบ่ตำเนาะ ตำคือเก่าพี่น้อง แต่ว่าคลุกๆ ให้มันเข้ากันก่อน บัดนี้เฮาก็สิมาปรุง ปรุงเครื่องปรุง เอ้ย บ่แม่น เฮาสิคนให้มันเข้ากันก่อน ขยำโดยการใส่มือขยำ ก็สิเอาถุง ขยำเลยพี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่นี่ น่าจะเห็นอยู่เนาะ ขยำให้มันเข้ากัน เทิงเห็ด เทิงปลา เทิงบักพริกเนาะพี่น้อง บัดทีนี้เฮาจะได้ปรุง ใส่ปลาแดก ใส่ชูรส แล้วแต่ ไผบ่ใส่ชูรสก็บ่ต้องใส่ แต่ข้อยขอใส่ชูรสจักช้อนหนึ่งแล้วกัน เพราะว่ามันหลายนะ สูตรนี้เนาะ สูตรเก่าดั้งเดิม ยายพาเฮ็ด คันป่น คันอิหยังก็ซ่าง คันเห็ดนี่ เฮาต้องใส่สมุนไพรหลายแหน่ คันมีใบบักกูดก็ใส่ใบบักกูดพี่น้อง ข้อยลืมใบบักกูดไปอย่างหนึ่ง มีใบบักกูด ข่า ตะไคร้ ใบบักกูดเนาะพี่น้อง โอ้ย ข้างล่างมันมีแต่เห็ดไง ต้องจกขึ้นมา พอมันเข้ากันแล้วเฮาก็ปรุงบัดนี้ ต้องให้มันทั่วเด้ ปรุงแล้วเฮาก็จะมาผสมอีกเทื่อหนึ่ง อ่ะ มาปรุงกันจ้าบัดนี้ มา บัดนี้ข้อยเทชูรสไว้แล้ว ข้อยใส่ชูรสไปก่อนเลย บ่ฮอดช้อน ครึ่งช้อน เพราะว่าข้อยใส่ มันแนมเบิ่งได้หลาย แต่ว่าแม่นมันมีเนื้อปลาเนาะ ใส่ช้อนเก่าเลย คน คนให้มันทั่ว จกไปเลิกๆ คนให้มันทั่ว เอาเป็นว่าคนให้ทั่วพี่น้อง อ่ะ นี่ หม้อใหญ่เด้อพี่น้องนี่ ใหญ่แฮง บ่แม่นหม้อกะละมัง <laughs> กับการใส่ชูรสเคิ่งช้อนโต๊ะนี่บ่ถือว่าหลายเนาะ ผู้ใดบ่กินก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ บัดทีนี้ อุ๊ย เหมือนกับถุงมือเพิ่นสิทะลุ เอาใหม่ดีกว่า ถุงมือเพิ่น อันนี้ปลาแดก ปลาแดกห้าดาว ใส่ไปเลย กะเอา ข่อยก็สิประมาณนี้ อันนี้ปลาแดกห้าดาว อันนี้ปลาแดกต้ม หมู่ต้มให้ บ่ทันได้ซิมเบิ่งฮอดปลาแดก ดมเบิ่งซื่อๆ ข่อยมักผสมกัน อ่ะ บัดนี้ก็ต่อด้วยน้ำบักนาว น้ำบักนาว ประมาณคันเป็นช้อนโต๊ะก็ประมาณ 3 ช้อนโต๊ะพี่น้อง นี่ มา บัดนี้คลุกเคล้าให้เข้ากัน คลุกให้มันเข้ากัน แล้วก็เอาไปตำเลยพี่น้อง บัดนี้คือจบเลยเด้ เครื่องปรุงบ่มีหยังแล้ว ใส่ปลาแดก ชูรส แล้วก็น้ำบักนาวแค่นี้เลยพี่น้อง ว่าความนัวความหอมอีหยังนี่ ความหอมมันเนี่ย มันสิอยู่ในเห็ด กับข่าตะไคร้ พวกแหละ พวกนี้อยู่แล้วเนาะ เนาะ เอาไปตำอีกเทื่อนึง เพราะว่าเฮาคนมืออาจจะบ่ทั่วเนาะ ถุงมือมันก็บ่เอื้ออำนวยเด้พี่น้องเอ้ย ขยำให้เครื่องปรุงเพิ่นเข้ากัน โอ้ย ขยำด้นๆก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> คันผู้ใดเฮ็ดน้อยสิก็ต้องเฮ็ดคือข่อย ตำใส่ครกไปเลย ง่าย ข่อยเฮ็ดหลายไง ครกข่อยมันน้อย เข้าใจไหมพี่น้อง ต้องแบ่งตำได้สามครกข่อยว่า ตำ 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 นี่ก็เป็นอันเสร็จสิ้น จ้า นี่ก็คือโฉมหน้าป่นเห็ดที่เฮาได้แพ็คไว้เป็นที่เรียบร้อย 20 กล่องเป๊ะ พร้อมที่จะให้ลูกค้ามารับเอาที่ร้านพรุ่งนี้ได้เลยนะจ๊ะ ป่นเห็ดทรัทคันตาเรลจ้า โอ้ย ย้อนแสงเนาะพี่น้องเนาะ 20 กล่องจ้ะ บัดนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงส่ำนี้เด้อจ้ะพี่น้อง กับโฉมหน้าของป่นเห็ดทัดเฮา เดี๋ยวข่อยสิได้ไปหากินข้าวกินน้ำแล้วละพี่น้องเอ้ย ว่าสิกินให้เบิ่งก็มันสิโดนโพดเนาะ กินให้เบิ่งก็บ่เฮ็ดดอก ให้พี่น้องเบิ่งนี่ละ ออกมาเป็นแบบใด ป่นเห็ด ผู้ใดอยากลองเฮ็ดก็ไปลองเฮ็ดได้เด้อจ้ะ ตามสูตรที่ข่อยให้มาแหละ เว้าดนแหน่จักหน่อยก็อย่าสิรำคาญข่อยเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ลาก่อนละจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง